ส่วนเรื่องของการลงทุนใน Gold Future นะคะแน่นอนละค่ะว่าพอราคาทองคำนะคะปรับบวกขึ้นมาอย่างรุนแรงเมื่อคืนนี้เนี่ยนะคะหลายคนก็เริ่มยิ้มออกเพราะว่าอยากจะเฝ้ารอให้ราคาทองคำเนี่ยกลับมาเป็นขาขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นจะเรียกได้ว่าตอนนี้เป็นขาขึ้นจริงๆหรือเปล่านั้นนะคะต้องมาพูดคุยกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลค่ะประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Classic Gold Futures ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะคุณณัฐฑีคะสำหรับราคาที่พุ่งสูงขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะสำหรับวันนี้ยังมีแนวโน้มที่จะปรับตัวขึ้นต่อไหมคะ
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็อยากจะให้นักลงทุนดูที่แนวต้านระดับ 1,644 เหรียญนะคะถ้าราคาทองคำนะคะยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะโอกาสที่จะปรับตัวย่อลงก็มีอยู่นะคะแต่จะเห็นได้ว่าแรงซื้อทองคำนะคะโดยเฉพาะในตลาด physical อย่างกองทุนต่างๆนะคะก็มีการเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในทองคำนะคะรวมถึงอย่างกองทุน SPDR เองนะคะตั้งแต่ต้นเดือนที่ผ่านมานะคะก็มีการซื้อทองคำประมาณ 30 ตันแล้วนะคะก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่านักลงทุนที่มี position อยู่นะคะแล้วก็มีการถือครองอยู่ก็แนะนำว่าอาจจะมีการขายออกมาบางส่วนนะคะที่ระดับแนวต้าน 1,644 เหรียญประมาณ 24,450 บาทนะคะแต่ถ้าสามารถเบรกผ่านไปได้นะคะก็จะให้แนวต้านถัดไปที่ 1,660 เหรียญก็มีโอกาสที่จะมีแรงซื้อเข้ามาถ้าสามารถเบรกผ่านแนวต้านระดับนี้นะคะเพราะว่าเมื่อวานนี้ขึ้นมา test ประมาณ 1,641 เหรียญนะคะแล้วก็มีการย่อตัวลงไปนะคะอย่างเมื่อค่ำคืนนี้นะคะเพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้นะคะก็นักลงทุนนะคะที่มีทองคำอยู่ก็ให้ดูแนวต้านแรก 24,450 บาทแนวต้านถัดไปที่ 24,700 บาทที่ระดับ 1,660 เหรียญนะคะส่วนแนวรับนะคะก็ถ้าเกิดว่าราคาทองคำไม่สามารถผ่านแนวต้านแรกของเราไปได้นะคะก็มีโอกาสย่อตัวลงมาแนวรับให้ที่ 1,629 เหรียญแล้วก็ 1,617 เหรียญนะคะที่ระดับ 24,250 บาทแล้วก็ 24,050 บาทนะคะส่วนแนวรับของสัปดาห์ตอนนี้ก็ให้ไว้ที่ระดับ 1,600 เหรียญที่ระดับประมาณ 23,800 บาทค่ะ
ค่ะการประชุมที่จะเกิดขึ้นนะคะระหว่างผู้นำของเยอรมนีฝรั่งเศสรวมไปถึงความพยายามของกรีซเองจะมีผลอย่างไรต่อราคาทองคำในช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้บ้างคะ
ค่ะสำหรับช่วงที่เหลือของสัปดาห์นะคะก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำผันผวนได้อีกนะคะอย่างวันนี้ก็จะมีเฟดก็จะรายงานการประชุมครั้งที่แล้วนะคะก็ต้องดูว่าจะมีทิศทางอย่างไรหรือว่ามีพูดอะไรเกี่ยวกับเชิงการประชุมของทาง FOMC ของเดือนหน้าเกี่ยวกับประเด็นทางด้าน QE3 หรือไม่นะคะถ้ามีการพูดถึงก็มีโอกาสที่จะผลักดันให้ราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปต่อได้นะคะส่วนการประชุมของทางผู้นำกรีกแล้วก็ หลายๆผู้นำของทางยุโรปนะคะในสัปดาห์นี้ก็ตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่นักลงทุนจะต้องติดตามนะคะว่าถ้าเกิดประเด็นของทางกรีกดีขึ้นหรือว่ามีการคาดการณ์เกี่ยวกับ การกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่าการให้ความช่วยเหลือทาง ECB มากขึ้นนะคะ ตรงนั้นก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ผลักดันราคาทองคำสูงขึ้นไปได้ เพราะว่าอย่างเมื่อวานนี้นะคะ การที่ค่าเงินยูโรแข็งค่าขึ้นตรงนี้ก็เป็นปัจจัยที่บวกที่ทำให้ราคาทองคำเบรกขึ้นมาถึงระดับ 1,640 เหรียญค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณณัฐฑีมากนะคะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวนะคะของราคาทองคำนะคะสำหรับช่วงที่เหลือของสัปดาห์นี้ที่นำมาฝากกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ